เอาวันนี้นะบิวซังก็จะพาทุกคนนะมารีวิว flea market ที่สนาม Ajinomoto stadium นะหลังจากที่เราไม่ได้มากันนานนานมากๆเลยนะ มันเปิดทีไรแล้วก็ไม่ว่ากัน วันนี้เป็นวันที่วันหยุดราชการเขาก็มี flea market กัน เราก็เลยอ่ะได้มาวนเวียนที่ flea market กัน เดี๋ยวมาดูว่าจะมีของอัปเดตอะไรกันบ้าง เราก็ซื้อตั๋วนะ ในราคา ผู้ใหญ่ 300 เยนเด็กเข้าฟรี อันนี้คือหน้าทางเข้าตอนนี้เขากำลังปิดอยู่นะ เดี๋ยวเรารอ 10 โมงถึงจะเปิดปุ๊บ เราก็ได้เข้าปรื๊ดเลย อันนี้คือตั๋วอ๋อนี่ไงถ้าเกิดสมมติเข้าเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเข้าตั้งแต่8โมงเช้าเลยเนี่ยจะเสีย1,000 เยนก็คือเราได้เข้าก่อน 2 ชั่วโมง เราจะมีสิทธิ์ได้เลือกของก่อน ถ้าเกิดเข้าธรรมดาก็คือ 300 เยนเนี่ย 10 โมงเช้าเป็นต้นไป แล้วก็อันนี้ไงถ้าเกิดสมมติใครถามว่า จะมีเมื่อไหร่นะก็นี่ยิง QR code นี้ได้เลยเนี่ย QR code นี้ www.recycler.org นะ อันนี้เขาจะบอกว่า แต่ละที่ในโตเกียวเนี่ยจะมีวันไหนบ้างเมื่อไหร่เนี่ยที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือยิง QR code เอาเอง วันนี้คือแบบมีของเยอะมากเลยอะเรามีของตั้งแต่แบบทางเข้ามาเลยอะ ดูสิมีของแบบว่า ของ handmade ด้วยอะ มีบางคนเขาก็แบบว่าลากกระเป๋ามาอย่างนี้เลยนะนี่ลากรถมาอย่างนี้เลย เปลหน้ามาก 4,000 เยนเท่านั้น อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่อันนี้เป็นอุ๊ยอันนี้แบรนด์ดี อันนี้คือแบบว่า ขาย 4,000 เยนเท่านั้น อุปกรณ์เคสมือถือเครื่องประดับมือถือนี่ก็มีนะ อันนี้ก็เป็นแบบผ้าที่แบบว่า ผ้าเช็ดตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ 500 400 เยนเองถูกมากๆเลยอ่ะเอาไปขายที่เมืองไทยได้แบบอึดตะปืนนางเลยเนี่ย หมวกเลิศหมวกเลิศดูสิหมวกแบบว่าอุ้ยมีฟุ้งฟลิงแบบว่าติดเลื่อมติดอะไรด้วย500 เยนเท่านั้น ส่วนเจมตานี่คือกำลังเลือกเสื้อให้ตัวเองอยู่ ไหนดูซิเสื้อตัวนี้ เสื้อแมวเสื้อหมา วังโกฟุกุ500 เยนเท่านั้นถูกถูกถูกมากอ่ะอันเนี้ยใครรักหมารักแมวนะมาหยิบอันนี้ได้เลยอ่ะแล้วแบบว่าดีไซน์สวยๆงั้นเลยอ่ะ
ใส่ไม่ได้ใช้ M เล็กๆแมวตัว
อันนี้คือ accessory นะ เกิดใครไม่มีซอง Hermes หรือว่า Cartier แล้วก็ขายแค่100 เยนเท่านั้นน่ะ การ์ด Cartier ก็ 200 เยน อีดอก็ 100 เยนเท่านั้นนะอันนี้คือแบบว่าเกิดใครขายอุ้ยอันนี้อะไร 100 เยนเท่านั้น ของโค้ช ที่ห้อยกระเป๋าโค้ช100 เยน อันนี้คือกล่องอะไรไม่รู้ของ Hermes ในราคา 100 เยนเท่านั้นน่ะ เอาไปขายเมืองไทยนะแบบว่า เลอค่ามากอุ้ยนี่เป็นแบบว่า ถุงแบรนด์เนม ถุง Hermes ถุงหลุยส์วิตตองเขาก็ขายกันแบบว่าถุงชาแนลก็มีนะอันนี้Ralph Lauren 200 เยน เราเพิ่งรู้ว่าถุงอย่างเงี้ยขายได้ด้วยเผื่อแบบบางคนแบบว่า accessory ไม่ครบก็มาซื้ออย่างเงี้ย นี่ทุกคนเห็นใบนี้ไหมอันนี้ กระเป๋ายี่ห้อจระเข้นะเนี่ยเขาขาย 1,000 เยนเองยังไม่ต่อเลยนะ ถ้าต่ออาจจะได้เหลือประมาณ800 700
นี่
ไหนน้องแก๊ปได้อะไร
ได้กระเป๋าคาดอกครับใส่ iPad ได้
ในราคา
1,250 เยน
1,250 เยนอ๋อจาก 1,500 ใช่ไหมต่อเขาเหลือ 1,250 เยนเลิศ
เขาลดให้เหมือนลูกค้าคนแรก
เอาเขาลดให้ น่ายต่อเขาเหลือ 1,100 ให้เขาด่าก่อน
<laughs>
อาจารย์หนูอยากเอากล้องนี้
อุ๊ยอันเนี้ย1ชิ้น500 2ชิ้น800 3ชิ้น 1,000 เยนเจ
ไม่
นี่ตัวนี้เหมือนไหนดูด้านหลังสิ เหมือนเสื้อคนงานที่ทำงานในสนามบินเลยอ่ะ
คนกลาง
นี่อันนี้ก็ยี่ห้อ Under Armour นะเห็นไหมตัวละ500เยน3ตัว 1,000 เยนเท่านั้น อุ๊ยอันนี้ก็นี่โดยแบรนด์ทาเคโอคิกุจิแบรนด์ญี่ปุ่นลดมาก500เยนไม่น่าเชื่อถูกๆเนาะ ออกจากร้านเมื่อกี้ก็มาเจอร้านนี้1ตัว300 2ตัว500อันนี้เป็นของผู้หญิงเลิศและถูกกว่าร้านเมื่อกี้อีกนะนี่นะ อะไรนี่คือสไตล์หวานๆไม่เหมาะกับเจ๊น้ำตาลเหรอเจ๊น้ำตาลต้องเหมาะสไตล์อะไร
ใช่
สไตล์ขมๆดิบๆเถื่อนๆ
จิบจิบเถื่อน
อุ้ยนี่แบบของเก่าอ่ะดูดิอันนี้แบบว่าเป็นตุ๊กตาไม้ ตุ๊กตา
ไม่ใช่
แล้วอันนี้เป็นแบบว่า ถาดหอยสังอ่ะอันละ800เยน อุ้ยนี่มีเหล้าด้วยเหรอ
75นั่น CL
เหล้าเก่า
43 43
43นั้นดิกรี
แล้วเจ๊น้ำตาลนี่คือถืออะไรเนี่ยถือไม้
เดาไม่ถูกเลยสักอัน
ถาดไม้
สวยจัง ยาวไปข้างในด้วยหรือเปล่า
นี่อันนี้มีแบบชุดชาด้วยอันนี้อะไรนะอะไรนะอะไร
ที่เปิดขวดจะเป็นลายเมอร์ไลออน
ที่เปิดขวดค่ะ
อ๋อไปพัทยาก็มีวิธีการเปิดขวด
สิงคโปร์
อู้แบบขวดเหล้าโบราณ
ยังมีเชื้อในแอลกอฮอล์อีกเหรอ
ขวดเหล้าเล็กๆน่ารักมาก
อยากเป็นบ๊อบมาเลย
อุ้ยมีโทมิคาด้วยอ่ะ อีน้องแกเพิ่งซื้อกระเป๋าไป 1,250 พอมาเจ็บดิบนี้
1,200
1,200 อุ้ยเลิศดี
มีฟังก์ชันเยอะ ไม่เป็นไร
กระเป๋าแฮร์รอดแต่200เยนเท่านั้นนะเจ
อุ้ยอันนี้เหรอ
อู้นี่มีแบบโทมิคาแบบอันเล็กๆก็ดูสิอันเล็กๆ อันละ200เยนเท่านั้นอ่ะ
รวมตัวการ์ตูน
อันนี้600เยนอันนี้คือ
ดาบพิฆาตอสูร
อ๋อเยบ้าเยบ้าทั้งเซ็ตเลยเนี่ย600เยนเท่านั้นถูก อันนี้เจ๊กำลังจะเสร็จละใบนี้ จาก 1,200 เจ๊กำลังจะต่อเหลือ 1,100 จะได้ไหม อุ้ยได้ด้วยอ่ะได้ป่ะ เป็นไงเจ๊
ต่อราคาครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ได้ในราคา 1,000 เยนเท่านั้นเลอค่าจริง
ฟังก์ชันเยอะมากค่ะ
ๆไหนดูซิฟังก์ชันเจ๊มีอะไรบ้าง
ข้างในเปิด่
นี
ก็คือใส่ของ
มา
ใช
กระเป๋าห่นึ่งกระเป๋าสอง
มีกระเป๋า2กระเป๋า 3แบบ
ปสามแล้วก็ดีขวดน้ำได้ด้วย
เลิศ
มี
ค่ะ
โอ้เลิศ
ขวดน้ำมีกระเป๋าหลังด้วยกระเป๋าหลังด้วย
กระเป๋าหลังด้วย
ซื้อมาในราคาถูกกว่าอีน้องแก๊ป
แลบเหรอ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือมือถือเฟอร์รารี่อันนี้คือมือถือปลาด้าเหรอในราคา 1,500 เยนถูกถูกเหลือเกินเนี่ย อุ้ยมีแว่นตาโค้ชด้วย 5,000 6,000 เยนเท่านั้น อุ้ยนี่กระเป๋าโค้ช 4,300 อ่ะ โคจิเนี่ย ซื้อไปขายเมืองไทย อันนี้ก็ถุงแบบจากห้างแฮร์รอดอะ ราคาอะไรไม่รู้แต่ว่า100 ถึง 500 เยนเท่านั้น อันนี้เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ถูกกว่าเพราะร้านเมื่อกี้100 เยนเท่านั้นนี่800 เยนอันนี้แบบ500 เยนแบบเป็นไอ้ แท็กกระเป๋าอะ กูเห็นแล้วแบบน่ากลับไปซื้อร้านเมื่อกี้มากเลยอะ แท็กกระเป๋าของโค้ชเนี่ย500 เยนร้านเมื่อกี้100 เยนเท่านั้นอะ
อ๋อ
อันนี้ดูแบบว่าดูคุณนายคุณนายอะ
ใช่
3,800 เยนเท่านั้นถ้าเกิดต่อก็
บ้านทรายทอง
ต่อก็คงจะได้อีกเนี่ยน่าจะเหลือสัก 3,000 เยนนะไม่ถึง 1,000 บาทอะถูกถูกมาก
แล้ว
เนี่ยแก้วสวยๆอะราคา900 เยน นี้มีขาตั้งกล้องด้วยมีพรมด้วย800 เยนเท่านั้นเอง85คูณ170ราคา800เท่านั้น หูอันนี้แบบ100 เยนเท่านั้นนะทุกตัว100 เยนแบบว่า
เสื้อเด็ก
คนคุยก็แบบเยอะมาก อันนี้ก็100 เยนเท่านั้นดูแบบกองกันพัฒนาทึนทึก ตาดีได้ตาร้ายเสีย
คนบีเอ็มไง
อุ้ยเดี๋ยว หยิบมาดูซิกระเป๋า BM เท่าไหร่วะ
อุ้ยกิฟก็สวยนะ
4,500
4,500 ลดมาก
กิฟได้อย่างแรง
นี่ไงดู
ไม่ได้อย่างแรงกล้า
เป็นแอนนาเบลกันเต็มตัวแล้ว
เป็นอนาเบลมากเลยเนี่ยถ้าเกิดเจมส์ตามใส่ตัวนี้
ไม่ได้
ตายตัวนี้
ลองดู
มันไม่เหมาะกับเจ๊อย่างยิ่ง
แอนนาเบลค่ะ
หูอันนี้ก็เป็น ถุงแบบ100 เยนขึ้นไป
นางนพมาศตอนอยู่มัธยมอ่ะ
accessory หูยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูของใช้แต่ละอย่าง
ตี้นั้นเลิศมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
สวยจัง
อันนี้ก็เป็นพวกนาฬิกานะ Citizen Timex อะไรอย่างนี้แบบของเก่าๆใครสะสมนาฬิกามาดูได้ เจมส์ตามได้อะไรมาอีกดูสิ
ได้แหวนค่ะ
ได้แหวนในราคา
300 เยนค่ะ
แหวน turquoise 300 เยนเท่านั้น เผื่อเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักอันนี้คือวิทยุเทปคาสเซ็ตนะจ๊ะ มันจะใส่เทปได้ด้วยดิข้างหน้าเห็นไหม วันนี้คือแบบว่าคนเยอะมากอะร้านขายของเยอะมากอะปกติชั้นบนเนี่ยแป๊บเดียวหมดละอันนี้ยังไม่หมดเลยอะ แว่นน่ารักก็ดูแบบเป็นลายมังกรด้วยข้างๆอะ1,000 เยนเท่านั้น วิชามันนี้ชุดละ400 เยนเท่านั้น นี่อุปกรณ์เครื่องครัวนะเครื่องปั่นเครื่องมิกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
500น่าจะ500
แต่เป็นแบบมือสอง นี่ก็ได้อันนี้มา Google Home จาก500 เยนเราต่อเหลือ300 เยนของเจมส์ตาลก็คือเครื่องถอนขนจักรแล500 เยนต่อเหลือ300 เยนเหมือนกัน
เลเซอร์ค่ะเลเซอร์
อันนี้ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักกันจาก 1,200 เยนต่อเหลือ 1,000 เยน3อันเนี่ย 1,600 เยนอุ้ยต่อแบบฉ่ำมากเลิศมาก อูเซ็ตแก้วอันนี้ 1,000 เยนอันนี้สวยมาก อุ้ยอันนี้เป็นแบบคริสตัลของโฮย่าด้วยอะราคา 1,000 เยนแหมเขาก่อนถ้าเกิด500 เยนจะซื้อเลยเนี่ย อันนี้แบบว่า แก้ว2อันเนี้ย คู่ละ100 เยนเท่านั้น อันนี้คือเสื้อ in black ตัวละ500 เยน เราเสร็จจากชั้นบนแล้วเราก็จะลงมาดูชั้นล่างกันรอบนอกข้างล่างก็จะใหญ่กว่าข้างบนอีกนะเพราะว่ามันรอบนอกไง อู้นี่ก็เจอร้านเสื้อหมาเสื้อแมวอีกแล้วน่ารักอีกแล้วมีหมวกด้วยน่ารักอ่ะ วันนี้คือของเล่นเด็กอีเกีย 1,100 เท่านั้น เขาก่อนเขาเคยซื้อเขาเคยขายไปแบบ 12,000 เลยอันนี้แบบ 1,100 เท่านั้นน่ะ หูอันนี้เสื้อดราก้อนบอลอ่ะ500 เยนเท่านั้น
ดากอนบาลู
เสื้ออะไรหงอคงหรือโงกุลนะ
โงกุลกับคุริลิน
ไม้พัดกอล์ฟก็มีอันนี้ราคา 3,000 เยน ถูกหรือแพงไม่รู้ คุณก็บอกว่าไม้เบสบอลเนี้ยเป็นไม้เบสบอลที่ เป็นนักกีฬาเบสบอลใช้ แต่ใครก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็เป็นเสื้อเบสบอลของที่มีลายเซ็นของนักเบสบอลด้วย ราคา 10,000 เลย
เหลืออะไรอ่ะ
มีใครรู้บ้างว่าจิ๊กซอว์นี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบราคามัน 100,000 เยนคือแบบ มันหายากหรือมันอะไร แพงมาก
ตายในสงคราม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมัน
อันนี้คือหมวกทหารเหรอหมวกอะไรวะ
หรือเปล่า
ไม่ใช่ของ
ตาโซเวียตเหรอ
ของหมวกรัสเซียแน่เลยเนี่ย 50,000 เยน นอกจากมีร้านขายของแล้วยังมีร้านขายของกินด้วย
ร้านเหล้าที่เราซื้อครั้งที่แล้วคือร้านไหน
นี่เราก็ซื้อเคบับมากินในราคา700 เยนนี่ นี่คือไดซาวรอฟสกี้เหรอ 3,000 เยนเท่านั้นเอง อันนี้ไงล่ะ
ไม่
เจ๊ดูกระเป๋าโค้ชเหรอเจ๊
6,500
6,500
6,500
วันนี้ก็มีหม้อหุงข้าวด้วย เลิศมากหม้อหุงข้าว วันนี้ตอนเด็กๆเคยมีกระต่ายแบบนี้ กระต่ายตีกองตีจนแบบกองทะลุเลยอะ ไหนเจ๊น้ำตาลเขาได้นี้อีกนะ วีฟิตนะออกกำลังกายนะถามคุณลุงคุณลุงบอกว่าเท่าไหร่อ่ะ 2,500 2,500 อ่ะ 2,000 ละกันอ่ะพันนั่นอ่ะถ้าแบบ800ใช่ไหมอ่ะได้เอาไปเลยเลิศมากเป็นของมือหนึ่งด้วยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย นี่อันนี้บอกว่าที่ใส่รองเท้าแต่ว่ามีเฉพาะที่ใส่นะราคาอะละ500 เยน
เอ้ย7,600
กีตาร์นี้ 7,600 เยน
บัตรทยัก
อันนี้คือที่ทำขนมครกใช่ไหม กินเสร็จแล้วจะตายไม่สนิมเต็มกระเพาะเลยเงี้ย อุ้ยอันนี้แบบจานโนริตาเกะ 3,200 เยนเท่านั้นดูสิอุ้ยแก้วแชมเปญ 1,200 เลิศเลิศ อย่างนี้ 2,500 อุ้ยอันนั้นนะ ช้อนส้อมเลิศมาก
อันนี้เปิดก่อนนะอาจารย์
เห็นบรรยากาศแบบแย่งๆกันเนี่ยนึกถึงแบบแม่ชินจังเลยอ่ะ
อุ้ยเพื่อนนะ
มัน100 เยนอะไร100 เยนเท่านั้นดู นี่ก็แย่งแย่งแย่งเขา คือมิซาเอะเหรอจ๊ะ อุ่นน่าสะสมแบงค์อ่ะอันนี้คือแบบว่า3เรียงกันหมดเลยอ่ะเลข serial number ส่วนนี้8เรียงกันหมดเลยอ่ะ อันนี้003 008นี่อันนี้คือแบงค์หมื่นอันแรกเหรอ001อ่ะ serial number แบบเนี้ย ขายอะไรก็ไม่รู้
นั่นนะที่มีโดเรมอนตรง
อันนี้คือแบบว่าเหรียญโดเรมอนอ่ะน่ารักดี อันนี้คือบรรยากาศนะแบบว่าอยู่ลานชั้นบนนะ แล้วก็เดินวนเสร็จแล้วหนึ่งรอบล่างและรอบบน มันมีอีกเทคนิคหนึ่งคือว่าเรามาก็ให้แบบใกล้ๆร้านจะปิดอะประมาณสักบ่ายสองตลาดวายเงี้ย เราสามารถต่อราคาได้แบบเยอะมากเลยคือเหมือนเขาขี้เกียจจะเอาของกลับแล้วว่าก็ให้ไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ถ้าเกิดสมมติใครมีเวลาว่างนะเดินถึงประมาณสักบ่ายสองนะเราก็ได้ราคาถูกมากๆต่อได้แบบเป็นพิเศษ เอาวันนี้เราก็มาแอลกันที่ Ajinomoto stadium นะแต่ละคนก็ได้กันสะบักสะบอมไปบิวสั่งได้ Google Chrome อันหนึ่งเดี๋ยวไปขายเจโกโก้มันต่อเลิศมาก วันนี้แบบรู้สึกว่าเขาแบบ มีของขายร้านขายเยอะเยอะกว่าปกติอะคือวันนี้มาแล้วคุ้มปกติมันจะจัดทุกๆไม่จัด วันอาทิตย์เดือนละครั้งแต่ว่าวันนี้มันมีวันหยุดพิเศษวันพฤหัสมันก็เลยเอามาจัดวันพฤหัสแทนคนก็เยอะเยอะเหลือเกินนะเนี่ย วันนี้รู้สึก คุ้มมากค่าเข้า300 เยนเท่านั้นว่างๆก็มากันได้ ครั้งหน้าจะมีเมื่อไหร่ไปติดตามเอาเองจาก QR code ที่ให้ไปต้นคลิปย้อนกลับดูต้นคลิปเองนั่นแหละเดี๋ยวครั้งหน้าบิวซังจะพาไปที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะวันนี้กลับบ้านก่อนละไปทำยำกิน